หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตทางด้านคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วย 7 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย สาขาวิชาวิทยาการข้อมูล และสาขาวิชานวัตกรรมการควบคุมอัจฉริยะ โอเค เมื่อมาครบองค์แล้วขายของได้เริ่ม
2 3 6 สาขาวิชาวิทยาการข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหาร
โอ้ยโอ้ยแย่งกันพูดแบบนี้ใครเขาจะรู้เรื่อง งั้นรวมกันเป็นก้อนเดียวละกัน ไหนๆก็คอมพิวเตอร์เหมือนกันละ โอเค ทีนี้เริ่มได้
1. สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มุ่งเน้นศึกษาหลักการการทำงานของคอมพิวเตอร์ การพัฒนาระบบงานและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การจัดการเครือข่าย และกระบวนการแก้ไขปัญหางานต่างๆ ด้วยคอมพิวเตอร์ จบแล้วอาชีพหลักคือ โปรแกรมเมอร์หรือนักพัฒนาโปรแกรม 2. สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ เรียนเกี่ยวกับการควบคุมกระบวนการผลิตซอฟต์แวร์ ให้มีคุณภาพตามหลักวิศวกรรมศาสตร์ การบริหารโครงการซอฟต์แวร์ การเก็บความต้องการจากผู้ใช้ การออกแบบ พัฒนา ทดสอบ และติดตั้งระบบ อาชีพหลักได้แก่ วิศวกรซอฟต์แวร์ และนักวิเคราะห์ระบบ 3. สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีไอทีในปัจจุบัน ทางด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี IoT หุ่นยนต์ เว็บ และโมบายแอปพลิเคชัน จบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้เป็น ช่างเทคนิคด้านไอที นักพัฒนาเว็บและโมบายแอปพลิเคชัน 4. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งเน้นการเรียนเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์ใช้ แก้ไขปัญหาต่างๆ ในองค์กร การติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ และระบบเครือข่ายในองค์กร การออกแบบและพัฒนาระบบงาน เพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กร จบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้เป็น นักพัฒนาโปรแกรมประยุกต์ นักวิเคราะห์ และออกแบบระบบสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่สนับสนุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ 5. สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เน้นศึกษาด้านการพัฒนางานมัลติมีเดีย งานแอนิเมชัน 2 มิติและ 3 มิติ การตัดต่อวิดีโอ การออกแบบ Special Effect จบแล้วสามารถเป็นนักออกแบบและพัฒนางานสื่อมัลติมีเดีย การ์ตูนแอนิเมชันทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ และนักออกแบบ Special Effect 6. สาขาวิชาวิทยาการข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการข้อมูลดิจิทัลจากแหล่งต่างๆ ทั้งจากระบบสารสนเทศองค์กร สื่อสังคมออนไลน์ และข้อมูลจากกิจกรรมต่างๆ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อค้นหาองค์ความรู้ และสร้างมูลค่าให้กับองค์กร เน้นการจัดรวบรวม จัดเก็บ วิเคราะห์ การสร้างตัวแบบสำหรับการทำนาย และการนำเสนอข้อมูล จบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็น นักวิทยาการข้อมูล และนักวิเคราะห์ข้อมูล 7. สาขาวิชานวัตกรรมการควบคุมอัจฉริยะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมการทำงาน ร่วมกับเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม การสร้างและพัฒนาระบบ การควบคุมทางไกล ผ่านโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต และการนำเสนอข้อมูลในเชิงธุรกิจอัจฉริยะ จบแล้ว สามารถเป็นนักออกแบบและพัฒนา ระบบควบคุมอัตโนมัติ นักเทคโนโลยี ระบบควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ดูแลระบบเครือข่าย และเครื่องแม่ข่ายคอมพิวเตอร์ครับ